สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ได้เลิกมาตอบคำถามเรื่องการใช้สกินแคร์ยังไงให้เห็นผลเร็วนะคะ ก่อนอื่นโมให้ดูตัวนี้ก่อนสิ่งที่คุณเห็นอันนี้ก็คือสบู่สมุนไพรโบราณนะคะที่โมใช้เองใช้กินทุกวันแล้วก็ ลงให้ดูในคลิปนะคะก็คือเขาจะเป็นสบู่ที่ช่วยปรับค่า พี เอช บนใบหน้าเป็นสบู่ที่ช่วยเปิดรูขุมขนให้รับครีมนะคะ สามถึงสี่ วันแรกสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะก็คือสิวเซียนของคุณเนี่ยจะหลุดออกหมดเลยนะคะจะค่อยๆหลุดออกมาหลุดออกมานะคะใช้ไปติดต่อกันหนึ่งอาทิตย์หน้าคุณจะขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญสิวผดสิวอุดตันยุบลงไวมากตัวนี้เป็นสารสกัดสมุนไพรโบราณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะให้ดูจากก้อนเขาได้ก้อนเขาเนี่ยดูเหมือนไม่น่าใช้เนาะเพราะว่ามันไม่ใช่สบู่ที่เป็นสีใสๆแต่มันเป็นก้อนแบบเนี้ยทุกคนนี่เอามาจากห้องน้ำเลยนะก็คืออัดแน่นด้วยสารสกัดจริงๆนะคะไม่ใช่ใส่แก่กินสลีนนะคะ เพียงแค่นี้ถ้าทุกครั้งที่คุณปรับค่า พี เอช บนใบหน้าแล้วนะคะหน้าของคุณก็จะรับครีมได้เร็วมากยิ่งขึ้นและไม่ว่าคุณจะทาครีมอะไรคุณก็จะเห็นผลเร็วนะคะนี่ก็คือเทคนิคของโมเองค่ะ
นี่นะคะใช้จริงนะใช้จนมันแบบ อันนี้เป็นก้อนเล็กก้อนเก่านะคะถูอย่างนี้ ถูไปเลยค่ะทุกคนค่ะตรงไหนที่เราแบบว่ามีปัญหาเยอะ เขาจะเป็นกลิ่นสมุนไพรแบบหอมมากนะคะ ตัวนี้ช่วยดีท็อกผิวหน้าด้วยใครที่แบบติดสารสเตียรอยด์นะใช้ได้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้คนท้องใช้ได้เด็กใช้ได้ นะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาโรคผิวหนังนะคะใช้ได้หมดเลย ดีมาก โมจะถูไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะคะเป็นการแบบว่าดีท็อกซ์เนาะ เห็นปะ หอมมากหอมเป็นแบบสมุนไพรเลยนะ หน้าใสมากค่ะทุกคน